เจ็ดเรื่องจริงของอิตาลีที่คุณอาจจะรู้มานิดหน่อย อันดับที่ เจ็ด เชื้อสายตรงของกรุงโรม ในยุครุ่งเรืองของกรุงโรม เคยมีประชากร หนึ่งจุดห้า ล้านคน แต่เมื่อจักรวรรดิล่มสลาย เหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน ปัจจุบันแทบไม่มีใครสืบเชื้อสายโดยตรงจากคนกลุ่มนั้นเลย อันดับที่ หก กรุงโรมกับแมว คนโรมนั้นรักแมวมาตั้งแต่สมัยโบราณ การฆ่าแมวมีโทษจำคุกหรือปรับหนัก มหาเศรษฐีชาวอิตาลีเคยยกมรดก สิบ ล้านยูโรให้กับแมวที่เลี้ยงเอาไว้ อันดับที่ ห้า น้ำพุเทวี น้ำพุชื่อดังแห่งกรุงโรม มีคนโยนเหรียญอธิษฐานรวมมูลค่าราว สามพัน ยูโรต่อวัน เงินเหล่านี้ถูกนำไปบริจาค อันดับที่ สี่ พาสต้า ต้นกำเนิดของพาสต้ายังเป็นที่ถกเถียงกัน ว่าอาจจะมาจากจีน หรืออิตาลีเอง แต่ที่แน่ๆ ชาวอิตาลีกินพาสต้าเฉลี่ย ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อคนต่อปี อันดับที่ สาม บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลี คือบริษัทอีเนล บริษัทพลังงาน และมีโรงงานผลิตแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรป มีมูลค่ามากกว่า สอง ล้านล้านบาท อันดับที่ สอง เมืองปอมเปอี เมืองที่ถูกภูเขาไฟวิสุเวียสถล่มในปี เจ็ดเก้า ถูกฝังใต้เถ้าถ่าน และหินภูเขาไฟสูง สี่ถึงหก เมตร มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งหมื่นห้าพัน คน อันดับที่ หนึ่ง นครรัฐวาติกัน ประเทศที่เล็กที่สุดในโลก ตั้งอยู่ใจกลางกรุงโรม มีพื้นที่เพียง ศูนย์จุดสี่สี่ ตารางกิโลเมตร มีประชากร เจ็ดร้อยหกสิบสี่ คน มีพระสันตะปาปาเป็นผู้ปกครองสูงสุด และนี่คือ